กับดักรักร้ายตอนที่12ความขุ่นใจที่ซ่อนไว้ไม่อยู่ เขาร้องทักอย่างแปลกใจ เอียนยิ้มรับด้วยรอยยิ้มที่มีเสน่ห์มันทำให้เขาต้องนิ่วหน้า หมอนี่มีธุระอะไรถึงต้องมาหาเขาถึงห้องพักแบบนี้ ฉันตกลงใจจะไปเมืองไทยกับนายด้วย แกรี่ไม่รังเกียจใช่ไหมฉันจะแวะไปหาเอสตันพ่อของคาวิลหน่อยเห็นว่าไม่ค่อยสบาย กสิทธิ์ยืนอึ้งอยู่เลยเมื่อร่างสูงของเอียนวินสตันเดินเข้ามาในห้องพักของเขาอย่างวิสาสะก่อนจะฉีกยิ้มให้กับวิเวียนที่นั่งอยู่ก่อนแล้วกสิทธิ์ดึงแบงค์ดอลลาร์ส่งให้พนักงานที่มาเสิร์ฟอาหารเป็นค่าทิปก่อนจะดึงประตูปิดหันมาทางปิยดาที่ยืนกวาดสายตามองผู้มาใหม่อย่างตกใจนั่นกสิทธิ์เผลอยกมือเกาหัวตัวเองแรงๆอย่างหงุดหงิดเขาเดินมารวบเอวหญิงสาวให้เดินมาที่เอียนวินสตันแนะนำให้หมอนั่นรู้จักเธอแบบไม่เต็มใจนัก ภรรยาของฉันปิยดา ที่รักนี่เอียนวินสตันเพื่อนร่วมงานของผมเอง เขาแนะนำให้เธอรู้จักกับเอียนก่อนจะเห็นหมอนั่นยื่นมือมาสัมผัสมือของหญิงสาวอยู่นานจนเขานึกรำคาญ ยินดีที่รู้จักครับคุณปัด มันออกเสียงชื่อเธอแบบตลกเมื่อต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษจากปัดกลายเป็นแพท กสิทธิ์รินไวน์ส่งให้วิเวียนและเอียนวินสตันที่ตอนนี้กลายเป็นแขกไปแล้วข้าหันมารวบเอวบางลงมานั่งข้างๆเขาไม่สนใจอาการตัวแข็งของเธอนักมองหน้าเอียนอย่างไม่ชอบใจเท่าไหร่ที่ฝ่ายนั้นมองหน้าปิยดาอย่างสนใจออกนอกหน้าแบบนั้น ฉันไม่แปลกใจเลยที่นายขังเมียนายไว้แต่ในโรงแรมแบบนี้เธอสวยมากให้ตายเถอะเขาเห็นแก้มของปิยดาแดงก่ำกับคำชมซึ่งหน้าของเอียนวินสตันด้วยกสิทธิ์ไม่รู้ตัวเลยว่าหน้าของตัวเองนั้นเปลี่ยนเป็นกระด้างลงมากแค่ไหนชายหนุ่มพยายามข่มความรู้สึกไม่พอใจไว้แต่รู้ว่าคงไม่สำเร็จเพราะเอียนมองตาเขาอย่างล้อเลียน แกรี่นี่ถ้าฉันไม่ติดงานฉันอาจจะไปกับคุณก็ได้นะ วิเวียนเอ่ยขึ้นอย่างเสียดาย อะไรกันวิเวียนคุณไม่ชอบเมืองร้อนนี่นาคราก่อนเห็นบ่นจะตายที่ไปทำงานกับลินดาเมื่อปีที่แล้วคุณไม่ชอบเมืองร้อนแล้วจะไปทำไมไม่ทราบ เอียนวินสตันเบกหล่อนอย่างไม่สนใจสีหน้าที่ไม่พอใจนั่น แหมเอียนคะฉันแค่อยากพักผ่อนบ้างที่ฉันไม่ชอบเมืองไทยเพราะฉันไม่มีเพื่อนแต่ตอนนี้ฉันมีแกรี่แล้วนี่ ประโยคนี้ทำให้เอียนถึงกับหัวเราะลั่น คุณไม่เกรงใจคนรักเมียอย่างแกรี่เลยนะวิเวียนให้ตายเหอะ หล่อนยกไวน์จิบก่อนจะยิ้มเยาะเพื่อนหนุ่ม เมียแกรี่ยังไม่ว่าฉันเลยนะคุณไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันแบบนี้นะเอียนหล่อนโต้ตอบอย่างไม่พอใจ แกรี่เขาเกรงใจเมียคุณน่าจะเข้าใจแล้วนี่อะไรมาวุ่นวายอะไรกับแกรี่อีก เอียนว่าอย่างไม่เกรงใจหล่อนกสิทธิ์ทอดสายตามองเพื่อนร่วมงานสองคน ที่ทำท่าจะก่อสงครามในห้องของเขานี่ด้วยสายตารำคาญที่จริงเวลาแบบนี้เขาน่าจะเอาไว้สำหรับรุกฆาตกับคนหน้าตึงที่นั่งอยู่ข้างๆเขานี่ต่างหาก ไม่ใช่เพราะวิเวียนที่เกิดอยากจะทดสอบอะไรบ้าๆนั่นแล้วเขาก็ดันบ้าจี้เชื่อหล่อน ปล่อยให้หล่อนเดินตามมาถึงห้องนี้แล้วมีเอียนมาร่วมด้วยอย่างไม่ได้รับเชิญอีกนั่นแค่นี้เขาก็หงุดหงิดพอแรงแล้วหนำซ้ำยังต้องมาทนมองสายตาชื่นชมจากหมอนี่ที่มองมาที่ปิยดานั่นด้วย แย่จริงๆเขาคิดอย่างโมโหไม่หายเขาไม่น่าจะเชื่อวิเวียนเลย ดูท่าปิยดาแทบไม่รู้สึกอะไรด้วยซ้ำนอกจากทำหน้าตกตะลึงยามเมื่อเห็นเอียนวินสตันยิ้มให้ เขารู้ว่าเอียนนั้นยิ้มมีเสน่ห์มากแค่ไหนเขาพลาดเองกสิทธิ์คิดในใจ เอาไว้ฉันจะโทรหานะเอียนว่าแต่ตั๋วของนายเลื่อนแล้วใช่ไหมเขาตัดบทก่อนจะมีสงครามเกิดขึ้นอีกรอบเพราะดูจากสายตาวิเวียนแล้วหล่อนคงไม่เลิกราง่ายๆทั้งยังจ้องมองเอียนแบบโกรธๆอีกด้วย ใช่งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะครับคุณแพทยินดีจริงๆที่ได้รู้จักคุณสักที แกรี่มันกะจะเก็บคุณไว้ไม่ให้พวกเราเจอหน้าเลยนะเนี่ย เอียนวินสตันไม่ลืมที่จะลากวิเวียนออกไปด้วยหลังจากไวน์หมดขวดและอาหารพร่องไปแค่นิดหน่อย นั่นทำให้ชายหนุ่มรีบปิดประตูก่อนจะส่งสายตาเย็นชาให้หญิงสาวที่ยังคงนั่งหน้าตึงอยู่ที่เดิมนั่นเขาเดินหนีเข้าห้องน้ำอย่างหัวเสีย ใช่เขาไม่ชอบที่เธอยิ้มให้กับเอียนแบบนั้นให้ตายสิ เขาหึงเธอแทบอยากจะคลั่งเขาคิดด้วยความโกรธตัวเองทิ้งตัวลงนอนแช่น้ำในอ่างเพื่อข่มความฉุนเฉียวนั่นไว้ คงได้ผลแค่นิดหน่อยเท่านั้นเมื่อออกจากห้องน้ำก็ยังไม่รู้สึกดีขึ้นเท่าไหร่ ปิยดายังนั่งอยู่กับจอทีวีเธอสนใจกับข่าวสารการเมืองที่เมืองไทยกำลังร้อนระอุอยู่นั่น ชายหนุ่มเดินไปที่ระเบียงโทรหารามเศรษฐ์เพื่อถามไถ่เกี่ยวกับนายอติ ปลายสายตอบกลับมาในเวลาไม่นานนัก ว่าไงเพื่อนท่าทางนายจะไม่เข้าใจว่านี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว โทษทีรามฉันแค่อยากรู้ว่านายได้อะไรมาเพิ่มเติมจากก่อนหน้านี้บ้างกสิทธิ์ขอโทษอย่างไม่รู้สึกผิดสักนิดเขาแค่พูดไปตามมารยาท รามเศรษฐ์ถอนหายใจเฮือกก่อนจะขยายเรื่องที่ได้มาเพิ่มนั่นมันดูร้ายแรงจนน่าตกใจ หมอนั่นเป็นลูกคนหนึ่งของท่านนายพลดูเหมือนจะเกิดจากเมียน้อยที่อยู่ลพบุรีคนที่นั่นบอกว่าผู้หญิงคนนี้เคยอยู่ในโรงพยาบาลบ้าก่อนจะหนีออกมาคลอดลูกทิ้งไว้แถวคลองหกฉันไม่รู้ว่าเรื่องที่ได้มาจะพอประมวลเหตุได้ไหมว่าทำไมท่านนายพลถึงได้รักหมอนี่นักหนาทั้งยังให้คนของเขาสืบหาหมอนี่มาเกือบ 5-6 ปีกว่าจะเจอตัวและรับมาอุปการะเท่ากับหมอนี่เป็นพี่ชายของเธอคนหนึ่งนะก้องแล้วอย่างนี้นายจะยังคิดว่าหมอนี่มันจะคิดอะไรกับเมียนาย ปัญหาคือมันรู้หรือเปล่าว่ามันเป็นพี่ชายของเธอเป็นลูกคนหนึ่งของพ่อตาฉันกสิทธิ์ถามเสียงแข็งออกไปชายหนุ่มยกมือเสยผมอย่างไม่รู้ตัวอาการแบบนี้เขามักทำลงไปโดยไม่รู้ตัวขณะที่เขาคิดอะไรไม่ออกนั่นล่ะปัญหาว่าแต่นายรู้เรื่องนี้แล้วนายยังคิดจะบอกเธอหรือพ่อของเธออีกไหมล่ะเพื่อน คงไม่ล่ะ แต่ฉันจะดูแลปัดเองนายหาคนมือดีๆสัก2 คนตามดูเมียฉันทุกย่างก้าวฉันไม่ไว้ใจหมอนี่ แต่เรื่องนี้ใช่ว่าจะพูดหรือบอกใครได้ฉันต้องแน่ใจว่าปัดจะปลอดภัยเพราะที่มานี่เธอก็เบื่อจะแย่อยู่แล้วฉันไม่แน่ใจว่าจะพาเธอมาได้ด้วยทุกงานหรือเปล่า นายก็รู้ว่างานของฉันแน่นจนถึงปีหน้า เขาบ่นพึมพำกับรามเสศ ยังไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน งั้นตกลงตามนี้ฉันจะเรียกตัวฮอกกับเจสันกลับมาตามเมียนายแต่ว่าค่าแรง2 คนนี่แพงหน่อยนะเว้ย มือรองอันดับ3จากทีมฉัน ชายหนุ่มตกลงโดยแทบไม่เสียเวลาคิดสักนิดเขากดสายปิดการสนทนาเมื่อหมดเรื่องจะคุยต่ออีกเขาถอนหายใจเมื่อรู้ว่านายอตินั้นเป็นบุตรนอกสมรสของท่านนายพลอีกคนหนึ่งดูท่าว่าจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกับแฝดสีหน้าหูดนั่นแต่เขาไม่รู้เลยว่าเรื่องนี้ควรจะให้ปิยดารู้เรื่องด้วยหรือไม่คงไม่ใช่เรื่องดีนักที่จะบอกใครหรือแม้แต่แฝดสี่นั่นก็ตามบางทีเขาคงจะรับไม่ได้ ชายหนุ่มคิดพลางถอนหายใจออกมาหนักหน่วง เรื่องนี้ทำให้เขาเครียดจนรู้สึกถึงความตึงที่ก้านสมองทีเดียวชายหนุ่มออกมาจากระเบียงก็พบว่าหญิงสาวนอนหลับไปแล้วแย่จริงวันนี้เขายังไม่ได้ซักจูบจากเธอเลยและเรื่องของเอียนที่จะมาตามเขาไปถึงเมืองไทยนั่นทำให้กสิทธิ์หงุดหงิดอยู่ลึกๆจนต้องล้มตัวลงนอนหันหลังให้เธอเอื้อมมือไปปิดไฟหลับไปทั้งที่ความคิดฟุ้งซ่านอยู่เต็มสมอง กลับจากออสเตรเลียได้แค่2 สัปดาห์ชายหนุ่มก็ต้องเดินทางต่ออีกครั้งและคราวนี้ปิยดาไม่ยอมร่วมเดินทางด้วยเธออ้างว่ามีงานต้องทำนั่นคงหมายถึงงานก่อสร้างที่เธอไม่ได้ไปดูมาเกือบทั้งเดือนมานี้ ฉันว่าคุณไปคนเดียวน่ะดีแล้วก้องเราจะได้ห่างๆกันบ้างอีกอย่างสาวๆที่นั่นมีแต่สวยๆคุณคงไม่ต้องอดอยากมาระบายกับฉันแบบคราวก่อนอีกเธอพูดใส่เขาอย่างกับโกรธยังไม่หาย เออนั่นน่ะสิ เขาแซงพยักหน้าอย่างเห็นด้วยหากแต่กลับ คว้าร่างคนตัวเล็กกว่าที่ยังยืนอยู่ในครัวขณะที่กำลังทำมื้อเช้าในวันนี้กอดร่างนั้นกระชับออกมาอย่างอารมณ์ดีนิดๆเอ๊ะก้องปล่อยนะอย่ามาทำหน้าหื่นแบบนี้ใส่ฉัน ผมรู้นะคุณสนใจเอียนใช่ไหมล่ะหมอนั่นมันหล่อเหลาสาวที่ไหนก็ชอบ หญิงสาวทำหน้าพิลึก ฉันนึกว่าเขาเป็นเกย์เสียอีกนะนั่นถามจริง อ้าวส่วนมากคนหล่อๆมักจะผิดปกติหญิงสาวตอบทั้งที่ยังก้มหน้าต่ำไม่ยอมสบตาเขาอีกด้วย ผมอยากจูบคุณ เขาบอกออกไปตรงๆมีผลทำให้เธอเงยหน้ามองตาเบิกกว้างทั้งยังแก้มระเรื่อสีในทันที ก้องไม่นะคะไหนว่า ชายหนุ่มไม่สนใจที่จะฟังคำต่อรองหรือปฏิเสธจากเธอทั้งสิ้นเขาบังคับดวงหน้าใสนั้นด้วยการกระชับท้ายทอยใต้กลุ่มผมสวยนั่นให้เงยหน้ารับจูบจากเขาโดยดีเสียงหายใจแรงที่มาจากร่างบางนี้ทำให้เขาอยากจะเปลี่ยนใจกินเธอแทนมื้อเช้าวันนี้ซะจริงๆเขาคิดก่อนจะสบถอยู่ในใจเมื่อได้ยินเสียงออดดังขึ้นที่หน้าประตูห้อง ก้อง ก้องพอก่อนใครมาช่างหัวสิ เขาตอบเสียงพร่าทั้งยังบดจูบลงบนปากอิ่มของเธออีกครั้งราวกับกระหายฝ่ามือเล็กๆเผลอยกลูบบนแผงอกเขาอย่างลืมตัวนั่น ทำให้ชายหนุ่มเกือบหมดความยับยั้งถ้าไม่ได้ยินเสียงออดดังระรัวอีกรอบปิยดาสะดุ้งผลักเขาออกอย่างเอาเป็นเอาตายหน้าตาแดงก่ำจนถึงลำคอ ก้องพอได้แล้วเธอแวดออกมาอย่างไม่เต็มเสียงนักนั่นทำให้เขาส่ายหน้าอย่างหงุดหงิดเดินออกจากห้องครัวเพื่อจะได้เจอกับหน้าใสๆของน้องออม หลานสาวของเขาที่มาพร้อมกับกระเช้าของฝาก หวัดดีค่ะอาก้องวิไลลำพานั่นเองเขานึกอยากจะเขกหัวแม่หลานสาวตัวดีสักทีที่โผล่มาได้จังหวะแบบนี้ชายหนุ่มเปิดประตูให้น้องออมเข้ามาอย่างชักสีหน้า พ่อเราให้มาทำอะไรอีกล่ะน้องออมนี่ใกล้จะสอบแล้วไม่ใช่หรือไง เขาทักตอบด้วยสีหน้าไม่หายจากอาการหงุดหงิด พ่อให้มาดูว่าอากลับจากเดินแบบหรือยังโทรหาก็ไม่รับสายนี่คะน้องออมโทรหาตั้งหลายสายแต่อาไม่ยอมเปิดเครื่อง หลานสาวบ่นก่อนจะยิ้มกว้างกับอาสะใภ้ที่เดินมาจากด้านในครัววิไลลำพาถลาเข้าไปกอดอาสะใภ้อย่างดีใจราวกับว่าถูกหวย10 ใบรวดสวัสดีค่ะอาปัดน้องออมมีของมาฝากค่ะนี่ส้มโอกับผลไม้ที่สวนของคุณตา หญิงสาวยิ้มหวานใส่น้องออมก่อนจะค้อนตาคว่ำมาที่เขาแวบหนึ่งจนกสิทธิ์แอบยิ้มขำ ทำอะไรคะมื้อเช้าให้น้องออมช่วยไหมคะอาปัด หลานสาวขันอาสาเมื่อเห็นในครัวนั่น ดีเลยจ้ะน้องออมอากำลังคิดว่าจะทำอะไรดีผัดผักดีไหม งั้นเดี๋ยวน้องออมทำไข่เจียวนะคะ จ้ะเสียงสองสาวต่างวัยคุยกันอย่างถูกคอในห้องครัวเล็กๆนั่นกสิทธิ์เพอถอนหายใจยาวออกมาเขาเริ่มแน่ใจขึ้นมาทุกทีแล้วว่าตัวเองขาดปิยดาไม่ได้แน่เขาอาจจะตกหลุมรักเธอไปแล้วก็ได้ชายหนุ่มคิดอย่างไม่ชอบใจนัก หากแต่ก็โหยหาร่างบางนั่นแทบตลอดเวลาและไม่มีใครแทนที่เธอได้แม้ว่าเขาอยากจะลองเปลี่ยนดูแต่มันไม่ได้ผล และคราวนี้เขาต้องไปไกลถึงปารีสและอยู่ที่นั่นตั้งเดือนกว่ามันนานเกินไปเขาอดกังวลไม่ได้แต่ลึกลงไปแล้วเขาก็คิดว่า นี่อาจจะเป็นเครื่องพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าเธอจะคิดถึงเขาบ้างไหม แต่แน่นอนเขาคิดถึงเธอแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็เถอะ กสิทธิ์คิดว่าเขาอยากให้เธอเป็นภรรยาของเขาจริงๆแต่นั่นอาจจะยังไม่ถึงเวลาเขาต้องใจเย็นกว่านี้เพราะหญิงสาวนั้นดูจะไม่พร้อมสำหรับเรื่องบนเตียงเธออ่อนประสบการณ์และเขาควรจะให้เวลาเธออีกสักนิด อาจจะหลังจากกลับมาจากปารีสคราวหน้าบางทีเขาจะรุกเธอให้หนักกว่าเดิม เขาแอบคิดวางแผนอยู่ในใจ ขณะที่กำลังเก็บเสื้อผ้าของจำเป็นสำหรับการเดินทางลงกระเป๋าเพื่อเดินทางในคืนนี้หลังจากนัดกับครอบครัวหญิงสาวไว้ว่าจะไปร่วมมื้อค่ำที่บ้านของพ่อตาและเลยขึ้นเครื่องไปเลยรวมทั้งเขาจะต้องโทรไปกำชับกับรามเสศเรื่องคนของเขาที่จะมาตามดูแลปิยดาระหว่างที่เขามาอยู่ตลอดทั้งเดือนนี้ไม่มีใครรู้เรื่องนายอตินอกจากเขาและรามเสศกับคนของเขาอีก2 คนนั่น ก้องคะทานข้าวได้แล้วค่ะ เสียงปิยดาทำให้เขาดึงความคิดกลับมาที่เดิมน้องออมหรือวิไลลำพานั่นกำลังยกสำรับมาที่หน้าทีวีดวงหน้าใสนั้นยิ้มขำกับท่าทางของอาหนุ่มไม่น้อยพอใจกับการกลายร่างเป็นนางมารชิ้นโตของเขาเสเหลือเกิน น้องออมอยู่3 วันค่ะอากล้องพ่อบอกให้อยู่เป็นเพื่อนอาปัด จะได้ไม่ต้องกลับหอพัก กสิทธิ์แค่พยักหน้ารับเขาตักข้าวใส่ปากแบบขอไปทีเพราะสมองกำลังครุ่นคิดถึงเรื่องนายอติอยู่ชายหนุ่มกำลังคิดว่าควรจะบอกใครดีระหว่างปิยดาหรือพี่ชายจอมโหดของเธอ4 คนนั่น บางทีพวกเขาอาจจะหัวเราะเยาะความฟุ้งซ่านของเขาก็เป็นได้ เขาคิดพลางถอนหายใจก่อนจะสลัดความคิดเรื่องจะบอกนั่นทิ้งไปซะ อย่างน้อยเขามั่นใจว่าคนของรามเสสจะดูแลปิยดาได้ ระหว่างที่เขาไม่อยู่นี่ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหมอนั่นมันจะแค่หลงรักเธอและไม่คิดอะไรนอกลู่นอกทางซึ่งข้อนี้เขาแค่ภาวนาไว้ในใจ หลังมื้อเช้าเขาก็เอาเวลาที่เหลือมานั่งดูเทปจากงานที่เพิ่งผ่านมานั่น อย่างพยายามค้นหาข้อบกพร่องของตนเองบนเวทีนั่นชายหนุ่มเห็นสองสาวต่างก็คุยกันสนั่นวิจารณ์คนที่อยู่ในทีวีซะเสียหายจนเขาต้องกระแอมใส่เรียกเสียงสนทนาให้ลดระดับลงบ้างแต่ก็ครู่เดียวน้องออมกลับส่งเสียงดังจนเขารำคาญ เขาเดินกลับไปห้องนอนล้มตัวลงนอนอย่างเซ็งๆอันที่จริงเขาน่าจะได้อีกสักจูบเขาได้แค่คิดในใจก่อนจะถอนหายใจอย่างหงุดหงิด กสิทธิ์ออกเดินทางไปปารีสในเวลาต่อมาหลังจากทานมื้อค่ำที่บ้านของพ่อตา เขาไม่ให้ปิยดามาส่งทั้งยังให้เธอกับวิไลลำพาค้างที่บ้านพ่อตาของเขาด้วยแม้ว่าเขาจะไม่ชอบใจนักกับสายตาพี่ชายจอมโหดที่จ้องมองหลานสาวเขาอย่างตาเป็นมันนั่นแต่ดูแล้วน้องออมนั้นไม่ได้โง่สักนิดหญิงสาวกระซิบบอกเขาเสียงอ่อนว่า ออมไม่สนคนแก่หรอกค่ะอากล้องวางใจได้ไม่ใช่แบบที่ออมชอบสักนิดเลยวิไลลำพายังหัวเราะขำใส่เขาอีกด้วยที่เห็นเขากังวลเรื่องนี้จนหน้าตาเครียดไปหมดแบบนั้นแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาวางใจสักเท่าไหร่เขาพยายามมองหาความอาลัยอาวรณ์จากปิยดาที่ต้องห่างกันนานแบบนั้นแต่ว่าไม่เจออะไรนอกจากอาการก้มหน้าก้มตาทั้งยังไม่มองหน้าเขาอีกด้วยเธออาจจะโกรธเรื่องเมื่อเช้าวันนี้อยู่ก็เป็นได้ ชายหนุ่มแอบถอนหายใจเฮือกแม้ว่าจะนั่งอยู่บนเครื่องแล้วก็ตามทีเขาต้องไปทำงานให้แล้วเสร็จตามที่ได้รับมอบหมายมาและนั่นหมายถึงรายได้และชื่อเสียงของเขาที่เริ่มฟุ้งไปไกลนั่นด้วยกสิทธิ์พยายามเลิกคิดถึงร่างบางอิ่มที่เขาชอบกอดนั่นก่อนจะทำเป็นลืมๆไป หันไปสนใจงานให้มากกว่านี้แต่มันทำได้ไม่ดีนักเขานึกขอบคุณเดเนียลเกรย์ไม่หายที่หางานให้เขาได้ทำต่อเนื่องกันตลอดทั้งเดือน ที่มาอยู่ปารีสมันทำให้เขาไม่มีเวลาว่างมากพอที่จะคิดถึงปิยดามากนัก เลิกงานก็กลับมานอน ตื่นมาก็ไปทำงานอีก แต่การเดินทางกับทีมงานนั่นก็ไม่ได้ง่ายนักเพราะเพื่อนร่วมงานของเขาบางคนเป็นคนดังที่ค่อนข้างอีโก้สูงทั้งยังเอาแต่ใจอีกด้วยแต่ชายหนุ่มพยายามไม่ใส่ใจเรื่องนี้ที่แย่กว่านั้นเขาไม่ได้คุยกับปิยดาเลย เธอไม่ยอมรับสายเขาทั้งยังไม่ยอมโทรกลับหรือฝากข้อความหรือทำการใดๆที่เรียกว่าพยายามติดต่อกับเขาเลยตลอดทั้งเดือนมานี้มันแย่กว่าที่คิดแม้ว่าเขาจะได้รับรายงานความเคลื่อนไหวของเธออยู่แทบทุกวันจากรามเสศก็เถอะ เขารู้ว่าวันๆนั้นปิยดาทำอะไรบ้างออกไปไหนกับใครและทานมื้อค่ำกับใครส่วนใหญ่แล้วเธอมักจะไปกับพี่ต้นของเธอทุกวันศุกร์และไปกับมะปรางในวันเสาร์ที่ผ่านมาในผับแห่งหนึ่งแต่ไม่ได้ดื่มและมีนายอติส่งเธอถึงหน้าคอนโดโดยไม่ได้ลงไปส่งถึงห้องพักอย่างที่เขานึกกลัว แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาวางใจนัก เขาได้รับรายงานมาว่านายอตินั้นมีพรรคพวกอยู่ในสลัมแห่งหนึ่งแถวแถวคลองเตยมันเคยแวะไปหาคนที่นั่นประมาณ3 ครั้งในเดือนที่ผ่านมาซึ่งเขาไม่รู้ว่าหมอนั่นคิดจะทำอะไรแต่ก็พอใจที่คนของรามเสศทำงานได้ดีทีเดียวบางทีข้อปลีกย่อยแบบนี้ก็ไม่ควรจะละเลยในฐานะที่เคยอยู่สายสืบมาก่อนทำให้เขาต้องคิดหนักและคาดเดาล่วงหน้าว่าหมอนั่นมันคิดจะทำอะไรชายหนุ่มครุ่นคิดจนแทบจะลืมเวลา